นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังกระชายอาราธนานังธัมมังข่าขิงอาราธนานังสังฆังหอมแดงใบมะกรูดอาราธนานังสาธุกราบขอบารมีกระชายจงปกปักรักษาคุ้มครองลูกข่าขิงตะไคร้หอมแดงจงปกปักรักษาคุ้มครองลูกให้ลูกเดินทางออกจากบ้านไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงโรคภัยโควิดทั้งหลายอย่ามาก้ามกายยุ่งกับตัวลูกได้ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกลมหายใจเดิมไหนขอคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยไม่ว่าจะสายพันธุ์อะไรอินเดียอังกฤษหรือเดลต้าขอให้บารมีกระชายข่าขิงตะไคร้หอมแดงจงปกปักรักษาคุ้มครองลูกให้แคล้วคลาดด้วยเธอสาธุสาธุสาธุ พุทธคุณแคล้วคลาด ปลอดภัยดีนักแลสาธุเด้อมีติดตัวกันไว้เวลาออกนอกบ้านนะครับ ทีนี้กูไปไหนกูก็อุ่นใจเลยเว้ยไปไหนกูก็แคล้วคลาดปลอดภัยไม่ต้องกลัวมันแล้วโควิดไปเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์ อ่ะได้เวลาก็ มาว่ากันเลยนะครับสำหรับท่านทั้งหลายที่รอชมกันอยู่ ข่าวทะลุไมค์ก็ทะลุไกลถึงดาวอังคารนู่นแล้วครับ อ่ะเอาอย่างนี้เพื่อไม่ให้พูดพร่ำทำเพลงไม่ให้เสียเวลาบอกนิดเดียวสำหรับท่านที่จะสร้างภูมิต้านทานให้กับครอบครัวของท่าน พ่อจะได้ไม่จากแม่แม่ไม่ได้จากลูกลูกจะได้ไม่จากลูกหลานนั่นคือภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นในครอบครัวเราจะไปหวังภูมิต้านทานหมู่เนี่ยมันยากแล้ว เพราะว่าการฉีดวัคซีน ยังคืบหน้าไปได้น้อยและโดยเฉพาะวัคซีน mRNA ที่จะสร้างภูมิต้านทานได้และก็ป้องกันไอ้โควิด -19 ได้ ฉะนั้นผมก็เลยชักชวนท่านให้สร้างภูมิต้านทานในครอบครัวท่าน นั่นก็คือเบต้ากลูแคนหลายท่านสอบถามมาว่าเบต้ากลูแคนยี่ห้ออะไรก็โทรศัพท์ไปถามได้นะครับเพราะว่า ยี่ห้อเบต้าวันนะครับเบต้าวันไอ้ตัวเนี้ย ขายมาเป็น10 ปีแล้วร่วม10 ปีแล้ว และก็เป็นเบต้ากลูแคนที่สกัดจากยีสต์ขนมปัง มีคุณภาพดีเพราะได้พิสูจน์แล้วจากนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ มากมายมีผลงานวิจัย มากมายนะครับ ถึง 3,000 รายงานของมหาลัยทั่วโลก ยืนยันยอมรับ เบต้ากลูแคนและโดยเฉพาะที่แนะนำก็คือเบต้าวันโทรศัพท์ได้ครับ นะข้างล่างจอจะมีโทรศัพท์ยืนยันกับท่านอ่ะทีนี้เข้ามาคุยกัน เล่าให้ฟังกันการจราจรเมื่อวานซืนนี้ ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันถึงเมื่อวานนี้ยังวิพากษ์วิจารณ์นะวันนี้วันพฤหัสที่12สิงหาคม2564ก็การบ้านการเมืองคึกคักครับ ทีนี้ คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าใครผิดใครถูก นะใครทำชั่วใครทำดี คือถ้ารัฐบาลไม่เฮงซวยเนี่ย มันไม่เกิดกรณีอย่างนี้ ใครเขาจะออกมา เขาทนไม่ได้ถ้าบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยผมถามว่าใครจะออกมาวะมันไม่มีหรอกครับ ถ้ารัฐบาลบริหารบ้านเมืองดีวัคซีนพอฉีดให้พี่น้องประชาชนได้เกิดภูมิต้านทานหมู่เนี่ย ไม่มีใครเขาออกมาหรอกครับ แต่ที่เขาออกมาเพราะรัฐบาลเฮงซวยไง เฮงซวยคือ 1. วัคซีน พี่น้องประชาชนร่ำร้องวัคซีนที่มีคุณภาพ มันก็ยังได้ไม่ทั่วถึงได้แต่ของบริจาคมา1,500,000 โดสของสหรัฐอเมริกาก็คือไอ้ไฟเซอร์ นอกนั้นก็กำลังสั่งซื้อแต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะมา เขาเรียกร้องระบอบประชาธิปไตยให้เขาได้ไหม ให้เขาได้ไหมเวลานี้ถามหัวใจท่านสักคำว่ามันเป็นประชาธิปไตย 100% ไหม มันเป็นประชาธิปไตยสากลไหมเมื่อมันไม่เป็นบ้านเมืองมันก็เป็นอย่างนี้มันถอยหลังลงคลองมันตั้งแต่ปี 2557 เวรกรรมมันมีตั้งแต่นั้น ฉะนั้นการออกมาประท้วงเป็นระยะระยะระยะ หลังจาก มีรัฐธรรมนูญปี 2560 แทนที่จะร่างให้มันเป็นประชาธิปไตย พวกคุณก็ร่างรัฐธรรมนูญเพื่อสืบทอดอำนาจ 5 ปีแรกเนี่ยมันมีกฎหมาย ของคณะรัฐประหารอยู่เขาก็ไม่กล้าประท้วง เขาก็ไม่กล้าประท้วงแต่ รัฐธรรมนูญ 2560 เนี่ย มีการเลือกตั้งมีอะไรแล้วก็หวังว่ามันจะเป็นประชาธิปไตย มีการหมกเม็ดมีการกระทำ ที่เรียกว่าทำประชามติ ในบรรยากาศที่คณะยึดอำนาจปกครองบ้านเมืองอยู่ มันก็ไม่โปร่งใสไอ้16,500,000 เสียงที่คุณอ้างกล่าวกันมาเป็นเหตุเป็นผลอะไรของคุณมันไม่ได้โปร่งใสอะไรเลยครับ และถามผมตะโกนถามหลายครั้งว่าบ้านเมืองเวลานี้มันเป็นประชาธิปไตยไหม มันไม่เป็นอำนาจของประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกคณะผู้บริหารคือคณะรัฐมนตรีของประชาชนได้เลย คนที่มาอันดับหนึ่งพรรคที่มาอันดับหนึ่งไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นรัฐบาล มันเป็นบ้าบอคอแตกอะไร บ้านเมืองอย่างนี้ได้ยังไงมันเป็นประชาธิปไตยอย่างนี้ได้ไงเขาก็เลยออกมาประท้วง ออกมาประท้วง รัฐบาลเจ้าหน้าที่รัฐก็สมนาคุณด้วยล่ะ <laughs> ด้วยกระสุนยาง ด้วยน้ำแรงดันสูงซึ่งผสมสารเคมี แล้วก็กลายเป็นจลาจลเล็กๆแน่นอนมันก็เป็นจลาจลในหลายๆประเทศก็เป็นอย่างนั้นผมไม่ได้สนับสนุนเรื่องนี้ แต่พี่น้องประชาชนเขาเหลืออดไง ประยุทธ์คุณฟังสิ คุณฟังสิเว้ยว่าประชาชนเขาเหลืออด และเวลานี้เท่าที่รู้นะครับ เท่าที่รู้ ผมรู้ว่าคุณลาออกไม่ได้คุณสละตำแหน่งไม่ได้ ไม่มีทางนะเพราะคุณขี้ไว้เต็มกางเกง ข้อหาฉกรรจ์หลายข้อหา ที่เขาดำเนินการ คุณถึงไม่กล้าลงจากตำแหน่งไงเพราะลงจากตำแหน่งคุณต้องเผชิญกับคดีมากมายก่ายกองเหมือนกับที่อดีตนายกที่คุณไปสาดคดีเขาเยอะแยะไปหมด ซึ่งไม่น่าเชื่อ นะ รัฐบาลประชาธิปไตยเอาว่ากันไปตามคดี แต่ขอให้เขากลับมา ขับมาขึ้นศาล และว่ากันไปตามขบวนการยุติธรรมคือศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาไม่ใช่ทำศาลขึ้นมาศาลเดียว แล้วก็ พิจารณาเสร็จเรียบร้อยไม่มีโอกาสให้จำเลยได้ต่อสู้ ประยุทธ์ คุณเป็นนายกรัฐมนตรีจากการยึดอำนาจ และเป็นนายกรัฐมนตรีโดยการสืบทอดอำนาจจากรัฐธรรมนูญที่คุณบอกว่าคุณร่างมาเพื่อตัวเอง เวลานี้ มันจะไม่เหมือนเดิมแล้ว พี่น้องประชาชนเขาไม่ได้เชื่ออะไรแล้วครับ เวลานี้เป็นเวลาสุดท้ายของรัฐบาลชุดนี้ วาระสุดท้ายคุณจะกอดคอกันจมน้ำคุณจะกอดคอกันนั่งเรือแปะที่กำลังรั่วอยู่เวลานี้และจมน้ำ ก็เชิญไปเถอะ ผมไม่เรียกร้องให้คุณลาออกไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นให้มันเป็นไปตามกฎแห่งกรรม เวลานี้ข้อหาฉกรรจ์4ข้อของพลเอกประยุทธ์ เป็นข้อหาฉกรรจ์นะครับ นั่นก็คือ 1 ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 36 2 ปฏิบัติหน้าที่ขัดมาตรา 172 ของพระราชบัญญัติปปช. 3 ฝ่าฝืนมาตรา 157 ตามกฎหมายอาญา 4 ผิดจริยธรรมร้ายแรง ผิดจริยธรรมร้ายแรงครับ เวลานี้เขากำลังจะใช้คำสั่งศาลแพ่งมัดคอประยุทธ์เพื่อเอาผิดนายก นี่ก็คือเรื่อง ที่ประยุทธ์ได้ทำไว้ในการออกข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉินข้อ 29 มาตรา 9 ที่ปิดปากสื่อปิดปากเสรีภาพปิดเสรีภาพประชาชนปิดเสรีภาพสิทธิเสรีภาพพี่น้องประชาชนและสิทธิเสรีภาพของสื่อ ศาลแพ่งได้สอนบทเรียนของประยุทธ์ เรื่องสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตย รู้บ้างไหมประยุทธ์ว่าประชาธิปไตยคืออะไร คุณพูดเรื่องประชาธิปไตยให้ประชาชนฟังหน่อยว่าคุณมีความรู้เรื่องประชาธิปไตยดีไหม ถึงได้ออกข้อกำหนดฉบับ29ตามพรกฉุกเฉินและถูกศาลแพ่งสอนบทเรียนประชาธิปไตยให้คุณฟัง ว่าสิทธิเสรีภาพตามมาตรา34มาตรา35และมาตรา26ของรัฐธรรมนูญว่าไว้อย่างไร การห้ามเผยแพร่การห้ามระงับการใช้อินเทอร์เน็ตตามพระราชกำหนดฉุกเฉินมาตรา9มันทำไม่ได้อำนาจนายกมันไม่ให้ มันขัดรัฐธรรมนูญ นี่คือประการแรก การที่เข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆเมื่อ2 ปีที่แล้ว โดยการถวายสัตย์ปฏิญาณก็ขัดรัฐธรรมนูญเพราะถวายสัตย์ไม่ครบ อยู่บ้านหลวง อยู่จริงหรือเปล่า แล้วทำไมล่ะครับ ประยุทธ์ถึงไม่มีความผิดเรื่องทั้งหลายพวกนี้ มันยังเป็นเรื่องที่คาใจพี่น้องประชาชน คนทำผิดก็ต้องได้รับการลงโทษไม่ใช่ยกเว้นจะออกพระราชกำหนด ไม่ใช่จะออกกฎหมายเพื่อ ยกเว้นความผิดพลาดของตัวเองในการบริหารวัคซีนของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งผมพูดไว้เมื่อวานนี้ จนวิพากษ์วิจารณ์จนกระทั่งเขาบอกว่าถอยแล้ว เป็นร่างธรรมดาเป็นเขียนออกมาร่างไปอย่างนั้นแหละโอ้โหคุณอย่าดูถูกประชาชน เมื่อคุณไม่มีความคิดคุณไม่มีความเขาเรียกว่าไม่มีความคิดที่จะทำชั่วแล้วคุณร่างมาทำไม ร่างมาทำไม นี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นอะไรล่ะมันเป็น เรื่องที่แสดงเจตนาให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าคุณกำลังหนีคุก ถ้าคุณสุจริตใจจริงไม่ต้องมีอะไรมาปกป้องกันหรอกครับ ความสุจริตใจของมนุษย์เนี่ยมันเป็นที่ตั้งเมื่อเรามีความสุจริตใจเนี่ย ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ไม่ต้องเอากฎหมายฉบับนู้นมากฎหมายฉบับนี้กฎหมายนิรโทษกรรมบ้าบอคอแตกของคุณมาหรอกครับ ถ้าคุณสุจริตใจ แต่วันนี้บ้านเมืองมันไปกันใหญ่แล้ว เรื่องเศรษฐกิจเรื่องปัญหา ไม่ว่าจากการล็อกดาวน์13 จังหวัดเพิ่มมา29 จังหวัดทำให้เศรษฐกิจเสียหายมากมายก่ายกองถึงเดือนละเท่าไหร่ประยุทธ์รู้ไหมคุณรู้ไหม มันเสียหายไม่ต่ำกว่าเดือนละ 2-3 แสนล้านนะ ล็อกดาวน์เพิ่มจาก13 จังหวัดเป็น29 จังหวัดเนี่ยเสียหายเพิ่มเป็น5 แสน 6 แสนถึง7 แสนล้าน แต่ถ้าล็อกดาวน์2 เดือนล่ะ ล็อกดาวน์2 เดือนล่ะ แม่งนรกแตกเลยนะครับ รู้ไหมล่ะครับรัฐบาลชุดนี้ พี่น้องประชาชนเขารู้ดี ว่าถ้าล็อกดาวน์เดือนหนึ่งเสียหาย 5-6 แสนล้าน7 แสนล้านถ้า2 เดือนถ้าล็อกดาวน์ GDP จะติดลบ 3% ถ้าติดลบ 3% ผมตะโกนบอกวันนี้ได้เลยว่าเฮ้ยนรกแตกเว้ยเฮ้ย รู้ไหมประยุทธ์ว่าหนี้สินครัวเรือนเนี่ย มัน 90% ของ GDP ประมาณ14ล้านล้าน14ล้านล้านหนี้สินครัวเรือนหมายความว่าแต่ละครัวเรือนโดยเฉลี่ยว่าเป็นหนี้เขา 70-90% ผมสมมุติหลายครั้งเอาตัวเลขง่ายๆที่สมมุติไม่ใช่ฉายหนังเก่า แต่ยืนยันแต่ย้ำให้เห็นว่านี่คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชนที่ไม่มีกินไม่มีใช้ถูกยึดหมดไม่ว่าจะเป็น รถราบ้านช่อง นี่คือความรู้สึกของพี่น้องประชาชนจน ทราบไหมว่าเวลานี้คนฆ่าตัวตายวันละเท่าไหร่ แล้วมีการไม่ให้ออกข่าวคือสื่อของรัฐเขาไม่กล้าออกอยู่แล้ว ไม่กล้าออกอยู่แล้วเพราะ มันเป็นเรื่องที่คนเครียดและฆ่าตัวตายธรรมดา ผมก็ต้องออกมาปลอบใจมีหลายคนที่โทรศัพท์มาผมบอกใจเย็นๆเราอยู่ด้วยกันสู้ด้วยกันอย่าเพิ่งลาพวกผมไป เวลานี้มันมีคนตายจากโควิด -19 เยอะที่สุด มากซะจนกลบคนที่ฆ่าตัวตายนะครับ เพราะหนี้สินครัวเรือนที่ผมพูดให้ฟัง 90% ของ GDP สมมุติคุณมีเงินเดือน 10,000 บาทเนี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆคุณต้องเป็นหนี้เขา 9,000 บาท แล้วคุณเหลือ 1,000 บาทใช้ใน1เดือนเนี่ยคุณพอใช้ไหม พอใช้ไหม บางครอบครัวอาจจะหนี้ท่วมเกิน 100% ซะอีก แต่นี่โดยเฉลี่ยที่พูดให้ฟัง หนี้สินครัวเรือนและหนี้สินที่มันเกิดจาก หนี้สินภาครัฐเนี่ย ผมตะโกนบอกหลายครั้งแล้วต้องพูด ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่ามันก่อหนี้อะไรกันไว้บ้างเท่าไหร่ แล้วพ้นจากรัฐบาลนี้ใครจะเป็นคนใช้หนี้สินภาครัฐเนี่ยจ่อเพดาน 60% นะครับ 60% เขาห้ามไม่ให้กู้เกิน 60% ไม่ให้เป็นหนี้ สาธารณะเกิน 60% มันเจ๊งบงแล้วถ้าเกิน 60% รัฐบาลต้องกู้เงินอีกเวลาเนี้ย500,000 ล้าน เคยกู้ไปแล้ว1ล้านล้านแล้วก็มากู้อีก500,000 ล้านเวลานี้ไม่พอคุณดูเหอะต้องกู้อีก500,000 ล้าน ถามว่ากู้ได้ไหม รัฐบาลเป็นเสียงข้างมากครับ180นะ รัฐบาลเป็นเสียงข้างมาก เกิน250คนก็คือ280เสียง สภามี500เสียง เมื่อเขาเป็นเสียงข้างมาก จะบอกวัวก็เป็นวัวเป็นควายควายก็เป็นควาย นะ หรือจะบอกว่าเฮ้ยนี่ม้าที่จริงไม่ใช่ม้าแต่มันเป็นหมาเป็นช้าง นะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้แล้วแต่รัฐบาลเฮงซวยชุดนี้เขาจะชี้ไอ้พวกสสกลุ่มของพวกเขา นี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่พี่น้องประชาชน อิดหนาระอาใจครับ อิดหนาระอาใจถึงขนาดข้าราชการต่างๆเขาก็ทนดูไม่ได้เรื่องการทุจริตเมื่อวานก่อนเนี่ยผมอ่านหนังสืออ่านข่าวโซเชียล <coughs> อ่านข่าวทางโซเชียล ร้านค้าเนี่ย เขาขายไม้ไผ่ เขาสุดทนนะ เพราะอบต.เนี่ย ไปสั่งซื้อไม้ไผ่มาทำแคร่โรงพยาบาลสนาม แล้วก็ขอให้เขาร้านค้าที่เขาขายไม้ไผ่เนี่ย เขียนใบเสร็จ แคร่ละ 1,500 บาท ร้านค้าเขาบอกโอ้โหต้นทุนมันแค่650 บาท 650ให้ผมเขียนใบเสร็จ 1,500 นี่คือแดกกันครับ แล้วมันเป็นอย่างนี้คือตัวอย่างเล็กๆแต่อย่างนี้อีกเยอะแยะมากมายก่ายกองนี่มันโกงกันทั้งบ้านทั้งเมืองครับพี่น้องประชาชน มันโกงกันทั้งบ้านทั้งเมืองทุกเรื่องทุกอย่างแม้กระทั่งวัคซีน จะเป็นใครอะไรบ้างเนี่ยปล่อยกันไม่เคยมีจับใครสักคนหนึ่ง ไม่เคยมีจับใครได้สักคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องนี้ นี่คือเล่าเกริ่นๆให้ท่านทั้งหลายได้ฟังท่านก็รู้กันอยู่ วันนี้ จะคุยกันถึงเรื่องว่าความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเปลี่ยนแปลงกันได้อย่างไร ผมเคยพูดหลายครั้งการเปลี่ยนแปลงบนถนนมันไม่มีโอกาส มันไม่มีโอกาส ถ้ามันจะมีโอกาสมันต้องบรรหึ่ม ทุกคนต้องร่วมกันเหมือนกับ14 ตุลา 16แล้วเอาให้กระจุยกระจายจนประยุทธ์อยู่ไม่ได้ต้องนิรโทษ ไม่ใช่นิรโทษอยู่ไม่ได้จนต้องหนีออกต่างประเทศ ลี้ภัย ลี้ภัย ไอ้นิรโทษเขาจ้องจะนิรโทษตัวเองอยู่แล้วแต่ประชาชนไม่ยอม มึงจะทำพรกนิรโทษเหมาเข่งเนี่ยเขาไม่ยอม ฉะนั้น มันไม่มีทางนอกจาก วิ่งหนีนะครับ นอกจากวิ่งหนีจะหนีไปไหนล่ะตอนนี้ จะหนีไปไหนเพราะความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น ฉะนั้น มันก็มีเสียงล่ำลือ มีเสียงล่ำลือกันมานะรายการบุญรวีก็ต้องเจาะข่าวต้องเจาะข่าวลึกว่า เรื่องทั้งหลายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในสภา ถ้ามีการคว่ำกัน ในสภาโดยเสียงจากรัฐบาลมารวมกับฝ่ายค้านที่ผมเคยบอกไว้ 30-40 เสียงที่พี่น้องประชาชน เขาอยากจะเห็นอย่างนั้นสสรัฐบาลกลับไปบ้านนอกโดนด่ากลับไปบ้านนอกโดนด่า คุณต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว ต้องเปลี่ยนแปลง โดยยึด ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนโดยคว่ำรัฐบาลชุดนี้ ให้เปลี่ยนรัฐบาลใหม่นี่คือตามคันลอง ผมพูดตามคันลองไม่ใช่เกี่ยวกับความมั่นคงอะไรเลยครับ เมื่อบริหารชาติบ้านเมืองแบบสังกบวยอย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ ถามว่ามันมีโอกาสไหมมันก็มีโอกาสเท่าที่ทราบ และเวลานี้ ที่ผมพูดว่า คำสั่งจากดูไบ ชัดเจนแล้ว ไม่ต้องอธิบายให้มากก็เดาเอามั่งล่ะ เขาจะซักฟอกนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาซักฟอก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอนุทินชาญวีรกุลจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์และ ตัวเอกที่สำคัญ ซึ่งหลุดโผมาโดยตลอด นะ และก็มีตัวช่วยเยอะๆถึงไม่หลุดโผก็มีตัวช่วย ก็คือประวิตร วงษ์สุวรรณ ครั้งหนึ่งทักษิณเคยพูดไว้เมื่อผู้สื่อข่าวถามหรือว่า แฟนรายการอะไรในรายการคลับเฮาส์ บอกว่า ประยุทธ์จะไปเมื่อไหร่ ทักษิณบอกให้ถาม บิ๊กป้อมให้ถามประวิตร นี่คือพี่ใหญ่ในวงการเขาเรียกว่าพี่ใหญ่บูรพาพยัคฆ์ ประวิตรไปสักคนพังเป็นแถบ ฉะนั้นเป้าคราวนี้เป็นเป้าที่เขา อะไรล่ะครับสับขาหลอก สับขาหลอกเพราะมีหลักฐานมากมายเกี่ยวกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ การอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวที่แล้ว ประวิตรโดนน้อยที่สุด เพราะประวิตรเป็นเจ้าของสวนกล้วย ประวิตรเป็นคน handle เป็นคน ดูแลสส ฉะนั้นในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยถ้าเปรียบกันระหว่างประวิตรกับประยุทธ์เนี่ย เขาจะรักประวิตรมากที่สุด มากอันดับหนึ่งประยุทธ์มาอันดับสองจะเห็นว่าผลการ ลงคะแนนอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวที่แล้ว คะแนนของประวิตรกับคะแนนของธรรมนัสเนี่ย มากกว่าประยุทธ์ ประยุทธ์ก็รู้สึกว่าสสไม่ได้รักเขา แต่เขาดันทุลังเป็นนายกต่อไป เพราะ อำนาจเพราะกฎหมาย ที่มันให้อำนาจเขา ในการสู้กับฝ่ายตรงข้ามกับคนที่เห็นต่าง ฉะนั้น พลเอกประวิตรเนี่ย รอดมาโดยตลอด ครั้งแรกเมื่อปีแรกที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ พรรคการเมืองฝ่ายค้านใหญ่พรรคหนึ่ง เล่นแบบว่า กีดกันไม่อภิปรายประวิตรโดยการอภิปรายลากยาวลากยาวเพื่อไม่ให้พรรคก้าวไกลเขาอภิปรายได้ตอนนั้นยังเป็นอนาคตใหม่ อนาคตใหม่ต้องการอภิปรายประวิตร แต่เวลามันหมดไอ้พรรคใหญ่มันลากซะจนหมด ประวิตรก็เลยรอดไป พอมาคราวที่สองเขาก็ไม่เอาพรรคนั้นนะ แต่เผอิญพรรคก้าวไกลเนี่ย เขาบอกต้องใส่ด้วย พอใส่ไป ก็อภิปรายแต่ไม่เต็มที่นะ ไม่เต็มที่นะ ผลการลงมติ ก็ปรากฏว่าเสียงของประวิตร กับเสียงของ ธรรมนัสชนะประยุทธ์ นี่ผมเล่าคร่าวๆแล้วการจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้ หลังกลางเดือนนี้แหละครับ มันก็มีเรื่องมากมายต่างๆ ซึ่งสสฝ่ายค้านเขาเก็บเรื่องทั้งหลายทั้งปวง แต่ก็มีการส่งซิกมาจากดูไบบอกว่าตัวสำคัญที่จะคว่ำรัฐบาลนี้ได้ ก็ต้องถล่มประวิตร ถล่มประวิตรให้เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อวานวันเกิดประวิตรครับ พี่ใหญ่บูรพาพยัคฆ์76 ขวบ พี่ใหญ่บูรพาพยัคฆ์76 ขวบเมื่อวานนี้11 สิงหาวันเกิด นะ เป็นวันเกิด76 ขวบพี่ใหญ่บูรพาพยัคฆ์ นะ ก็ใครจะ happy birthday ก็ว่ากันตายไป นะอนิจจังวัตสังขารา <laughs> อนิจจังวัตสังขาราจริงๆนะพี่ป้อม สำคัญที่สุดก็คือ ความสุขของพี่น้องประชาชน เสียสละบ้างครับ ไหนๆก็76 ขวบแล้ว ประวิตรเป็นพี่ใหญ่ที่ คุมขุมกำลังสูงสุดในประเทศไทย นับตั้งแต่ยึดอำนาจมาเมื่อปี 2557 ฉะนั้นในทางลึกทางลับเนี่ย ถ้าล้มประวิตรสักคนหนึ่งในสภา ล้มประวิตรประยุทธ์ก็พังเป็นแถบเขาเรียกเป็นโดมิโนไง พังเป็นแถบ มันอยู่ที่ประวิตรถ้าประวิตรบอกเฮ้ยตู่ มึงถอยเถอะ ตู่ก็ต้องถอยในฐานะน้องสุดท้อง ตอนยึดอำนาจปี 57 ประยุทธ์เนี่ยเป็นคนบอกประวิตร บอกพี่เป็นนายก ประวิตรบอกไม่เป็นนะมึงเป็นมึงปฏิวัติมามึงยึดอำนาจมามึงก็เป็นไป นะ นี่ก็คือตำนานที่เขาเล่ากันมา แต่พอมาวันนี้บริหารชาติบ้านเมืองแบบหลอยถ้อยแบบไม่ไหวจนพี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่า ตายกันทุกวันป่วยกันทุกวัน คนป่วยเดือนนี้เขาบอกใกล้ล้านคนเข้าไปแล้ว คนตาย5-6 เท่าไหร่ 5-6 พันคนเข้าไปแล้ว นี่คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชน ต่างประเทศเขามองไทยว่าไทยกำลังประสบชะตากรรมเขาก็ ให้วัคซีนอย่างสหรัฐอเมริกาเขาก็ให้มานี่คือวัคซีนคุณธรรมเขาให้ประชาชน ให้ประชาชนแต่วันนี้เขาออกประกาศห้ามประชาชนของเขาเนี่ย เดินทางมาประเทศไทยในฐานะที่ประเทศไทยเป็นแดนอันตราย เกี่ยวกับโรคระบาดโควิด -19 เมื่อวานใครอ่านประกาศ ใครอ่านประกาศของ รัฐบาลสหรัฐอเมริกาบ้าง คือผมฟังข่าวพวกนี้แล้วผมบอกตรงๆผมก็ช้ำใจครับ ช้ำใจจริงๆจิตตกครับ พี่น้องประชาชนก็จิตตกร่วมกับผมด้วย นี่ก็คือเรื่องราวที่เอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่าการเมืองมันจะไปอย่างนี้ มีความหวังเดียวเท่านั้นแหละครับที่สสรัฐบาลจะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจมายืนเคียงข้างประชาชน เมื่อมายืนเคียงข้างประชาชนและช่วยกันถล่ม4 ป 3 ป ถล่ม3 ปให้อยู่หมัด แล้ววันนั้น พี่น้องประชาชนจะพบชัยชนะได้นายกใหม่ตามครรลองประชาธิปไตยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์เป็นประจำทุกเช้าก็ว่ากันทุกเช้าครับไม่ขาดหายไปไหนมากบ้างน้อยบ้างดุเดือดเลือดพล่านบ้างและก็เป็นปกติธรรมดาของคนที่จัดทำรายการอย่างนี้แต่ก็มาเป็นเพื่อนท่านขอบคุณทุกแรงใจจริงๆที่ยืนเคียงข้างบุญรวีและก็ให้กำลังใจบุญรวีผมก็ให้กำลังใจท่านทุกท่านใจเย็นๆครับอย่าตัดช่องน้อยแต่พอตัว ผมเข้าใจท่านต้องเสียญาติเสียพี่เสียน้องเสียพ่อเสียแม่ บางคน บางครอบครัวไปกันทั้งบ้านครับ เสียกันทั้งบ้านสูญเสียกันทั้งบ้าน ผมก็บอกว่าผมก็ขอแสดงความเสียใจ เวลานี้เรามีแต่ต้องปลอบใจกันเมื่อมีรัฐบาลเฮงซวยอย่างนี้ทนอีกนิดหนึ่งครับ ขอบพระคุณจริงๆครับลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ